ภูมิใจในหมวกข้าเหลือเกิน
หลายกิโลสิท่า
ขนตูดแมวน้ำเนี่ย
อ๋อเหรอ
หัวหน้ากวนตังนี่คือหัวหน้าสามหวังหยุนนะครับ
ขอบคุณหัวหน้าที่ช่วยข้าเอาไว้นะ
นี่คือผู้จัดหาของเรานะครับ
ข้าช่วยเหลือท่านได้ต้องการอะไรขอให้บอกข้า
ท่านผู้นี้มาจากกลุ่มไตโต
ใช่ครับ
หลายปีมาเนี่ย พวกท่านฆ่าพี่น้องเราตายไปหมด แต่ตอนเนี้ยคิดจะมาช่วยแล้วเหรอ
ข้ากลับตัวกลับใจแล้วล่ะท่าน
อย่าไว้ใจมันนะ
ว้าว มาด้วยกัน
ไม่ได้
เหม็นขนตูดแมวน้ำไหม
หน้ามันอวบดีนะ พอเถอะครับหัวหน้าแก่แล้วเดี๋ยวเมาแซ่ตายนะครับพอแล้ว
โอ้ย มันแค่มาจากทางไหนอ่ะ
มันน่าจะตาย
ใช่ครับ
มันคือหลิวไต้ชวนแห่งกลุ่มปืนแดงแน่
ครับ
ฉันจำได้ไม่เคยลืม
หน้ามันจำง่ายครับ
แกคือไอ้ฆาตกรบ้ากาม ได้ข่าวว่าแกน่ะจับผู้หญิงไปทำเมียตั้ง5 คนไม่ใช่เหรอฮะ
ไอเนี่ยครับ
ไม่ถึงห้า แค่สี่เองอ่ะ
นะครับ
ไอ้แก่ตันหากลับ แกอย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีกนะ วันนี้ข้ามีงานต้องเข้าเมือง กลับไปซะ
ขอบคุณท่านมากขอบคุณท่านมาก
ไปซะ เจ้านางมาเจียวน้ำมัน
รู้ประวัติไปหมด
หัวหน้าสีมีอะไรเหรือคะ
หัวหน้ากวนตังไปไหนอ่ะ
เข้าไปในเมืองค่ะ
อ๋องั้นเหรอ อ๋อ ซ่อนม้าไว้ที่นี่ เข้าไปวางแผนฆ่าพวกญี่ปุ่นในเมืองแน่ๆเลย เข้าไปคนเดียวซะด้วย
โฮมโชจ้าเก้าอี้นายพรานเจ้าของเดียวกับโทนา
ตลาดอะไรจ๊ะเนี่ย
ตลาดนัดมิดไนท์
อ๋อ มาตอนบ่ายมามิดเดย์ไปรอบแล้วคืนนี้จะมามิดดัม
ยังไงจ๊ะหนู
แบบนี้ค่ะทางนี้ ไอ้พวกกากเดนญี่ปุ่นอย่าฝันไม่จะได้ฟันขั้นเลยนะ
โอ้ยมาโถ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  อีชามสังคโลกทำไปเล่นตัวแกจนเหนียงยานแล้วคิดว่าหนุ่มน้อยโดมอนอย่างข้าจะสนน่ะโถเชื่อหาใหม่มันได้ว่ะ
เลยนะคะ อาจารย์ค่ะอาจารย์เชิญขึ้นครูค่ะอาจ จาน
ไม่เอาแล้วไม่ขึ้นแล้ว เซ็ง
สาวตาคมมายิ้มตากลมตากลมตากลม
เดี๋ยวก็แห้งหมดแล้วจ้า
เชิญนะคะสนใจแล้วก็เชิญมาตำปะปะปะ
น้องจ๋าอาโน
สนใจหรือเปล่าคะ ยามลำโชยมา ฟ้าสีทวนปัน
อาโน
หนาวหนาวรัก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อยากเห็นครกปะปะยาปอกปอกจังเลย อาโน ไปดูครก
ทางนี้จ้าเครื่องมือปลุกเซ็กจ้า
ลูกชิ้นปิ้งชิงโชคนะครับกินเสร็จแล้วมาอย่าทิ้งส่งมาชิงโชคได้รางวัลที่1 Honda Accord ครับขอบคุณมากนะครับที่ใช้บริการ
โอ้โห มึงล่มจมแน่ขายลูกชิ้นปิ้งชิง Honda Accord
มาทางนี้เลยจ้ะ
เชื่อเลย
กี่ไม้ครับ
สี่ไม้เลยจะอยากได้รถจ้ะ
มันเขียนภาพเอาแล้วอ๋อเหรอ เชิญเลยจ้าเครื่องมือปลุกเซ็กยังไม่หมดนะจ้า
อาโนมีอะไร
โอ้เชิญค่ะท่านพ่อสมุไร
มีหลายอย่างจ้ะ ขนตูดไก่ก็มีนะจ๊ะ
เอาอาโน ซามูไรไม่เคยถอยเดี๋ยวจะบรรเลงเพลงซามูไรกันแหลกฟันไม่ยาง
โอ้
ไปดูซามูไร
เชิญจ้ายังมีอีกหลายอย่างจ้ะทั้งนี้
เห็นหน้าพี่ เสียวแล้วใช่ไหมน้อง
มาสิ
<laughs> น้องจ๋า <laughs> โปรสเกริน <laughs> ศึกเพราะน้องโส <laughs> ฮะ วันนี้ต้องให้คุ้ม น้องชวนพี่มากินพาพยาพอกพอก <laughs> แต่พี่จะให้น้องกินกิริโกะป๊อกกี้ <laughs> รอสักครู่มันถอดยากสักหน่อยนะน้อง <laughs> ว่าไงจ๊ะ <laughs> ให้น่ารัก
เสร็จไปอีกหนึ่งละไอ้พวกไอ้ยุ่น
ไม้ปั่นหูจ้าปั่นเสร็จส่งชิงโชคได้รางวัลที่หนึ่งเบนซ์หนึ่งคันจ้า
แม่งทุ่มโคนาน่าดูเลย
โอ้โห